คำถามที่ว่าชะตากรรมของไคลฟ์ตอนจบเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ใน Ultimania เนี่ยก็ได้มีคำสัมภาษณ์ของคุณมาเอฮิโร่หนึ่งในทีมสร้างของเกมนี้ได้บรรยายถึงเรื่องราวในตอนจบว่า ฉากสุดท้ายที่ไคลฟ์พยายามร่ายมนต์เนี่ยปรากฏว่ามันร่ายไม่ออกแล้ว เป็นสัญญาณว่าทุกอย่างที่อันติมาสร้างขึ้นเนี่ยสูญสลายหมดแล้วไงครับ รวมไปถึง Bearer Dominant เวทมนต์คริสตัลรวมถึงคำสาปที่ทำให้กลายเป็นหินด้วย Move on ไปในโลกของมนุษย์โดยแท้จริง จากบทสัมภาษณ์เนี่ยจึงอนุมานได้ว่า ในตอนท้ายเนี่ยไคลฟ์จึงไม่ได้ตัวแข็งเป็นหินคือรอดแน่นอนนะฮะ และสามารถกลับมาหาจิวในรุ่งอรุณตามที่ side quest ได้ใบ้เอาไว้อีกด้วย แต่ว่า cutscene เนี่ยมันมืดไปก่อนไว้กวนตีนผู้เล่นไงฮะ ส่วนคำถามที่ว่าดาวเมเทียเนี่ยคืออะไร แล้วทำไมมาถึงดับไปหลังจากที่อันติมาสลายไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ย Ultimania ก็ไม่ได้บอกอะไรมากนอกจากเป็นดาวไว้ขอพรเท่านั้น และตอนท้ายที่มันดับไปเนี่ยเพื่อให้จิวรู้สึกว่าสิ่งที่เธอขอพรเนี่ยไม่สมหวังนะฮะ แต่ผมก็เข้าใจว่าที่มันดับไปเฉยๆเนี่ยพรของจิวเนี่ยสำลิดผลแล้วไงครับ